หนุ่มเจ้าโลก แข็งตัว ไม่เคยสงบตลอด สิบเจ็ด ปีแม้ ไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศไปหาหมอถึงรู้ติดเชื้อจาก ยุง ตัวเล็กๆ ชายวัย เจ็ดสิบสอง ปีจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์อพยพมาจากซิมบับเวเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามในช่วง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาร่างกายท่อนล่างของเขาเริ่มบวมขึ้นทุกวันรวมถึงถุงอัณฑะและขาซ้ายที่สำคัญคืออวัยวะเพศพองขยายราวกับว่าตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาไม่เคยอ่อนตัวลงเลยกระทั่งตัดสินใจเข้ารับการรักษาพยาบาลเมื่อเร็วๆนี้จึงพบว่าติดเชื้อปรสิตจากแมลง ทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบาเซิล สวิตเซอร์แลนด์ตีพิมพ์กรณีดังกล่าว ลงในวารสาร New England Journal of Medicine ตามรายงานระบุว่าการตรวจของแพทย์พบว่าร่างกายส่วนล่างของชายรายนี้ติดเชื้อโรคเท้าช้างชนิด Wuchereria bancrofti Wuchereria bancrofti ซึ่งเป็นปรสิตที่มีขนาดเล็กมากมักแพร่เชื้อผ่าน ยุง เมื่อยุงกัดมนุษย์ตัวอ่อนของเชื้อจะเข้าสู่กระแสเลือดจากนั้น เดินทางไปทั่วร่างกายผ่านทางระบบน้ำเหลือง เมื่อเติบโตเต็มที่จะแพร่พันธุ์ต่อไปทำให้เกิดหนอนนับพันตัว สำหรับกรณีของชายรายนี้แพทย์เชื่อว่าอวัยวะเพศติดเชื้อและหนอนยังคงเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆทำให้อวัยวะเพศของเขาบวมขึ้นทุกวัน ดังนั้นจึงให้ยาต้านปรสิตซึ่งหลังจากรับประทานยาเป็นเวลาสองเดือนอาการของชายคนนั้นก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและผลการทดสอบต่ออาการติดเชื้อก็ออกมาเป็นลบในที่สุด